อ่ะสวัสดีครับสำหรับสาวกมิวนะครับกับ Mobile Legends นะครับก็ จริงๆอยากจะทำมานานแล้วแหละแต่เป็นคนที่แบบว่าโหถ้าเกิดทำแล้ววุ่นวายก็ ก็ไม่อยากทำอะไรประมาณนี้เป็นคนที่แบบ เอ่ออยากทำอะไรก็ทำมานะครับอย่างที่อย่างที่รู้ๆกันนะครับอยากทำคลิปอยากลงคลิปไม่อยากทำอะไรก็ก็ก็ทำนะครับ แล้วก็ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็ ก็เปิดกลุ่ม ไลน์นะครับสำหรับ มิว กับ Mobile Legends นะครับสำหรับ Mobile Legends เนี่ยจะได้ไว้เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ Mobile Legends เนี่ย ก็มี โหมดใหม่นะครับที่เราสามารถกำหนดเองได้นะครับว่าจะเอาผู้เล่นคนไหนเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะเลือกเป็นโหมดทีมได้นะครับทีม ห้าห้า เล่นกันสนุกสนุกนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นระบบแรงเนี่ยบางทีแรงห่างกันก็เล่นด้วยกันไม่ได้นะครับแล้วก็คือพี่ติดเล่นระบบแรงนะครับก็ถึงวันนี้ก็ก็ได้ตำแหน่งตำนานรุ่งโรจน์มาแล้ว <laughs> ก็เดือนหนึ่งครับ ได้ได้ได้ตำนานรุ่งโรจน์มาก็แค่อยากพิสูจน์ให้ดูว่าเออมันก็ไปได้นะก็เล่นได้ทุกเกมเหมือนกันครับแล้วก็จะมีอนาคตก็อาจจะเจอเกมใหม่ๆที่ถูกใจก็จะเล่นอีกครับ ตอนนี้กำลังคลั่งกับ Mobile Legends นะครับเพราะว่าก็ยังเอาจริงๆก็ยัง Mobile Legends จริงๆมันถามว่ามันมีคำว่าสุดไหมมันคงยากนะครับเพราะว่าตัวละครเขาก็ออกมาใหม่เรื่อยๆนี่ก็ออกมาใหม่อีกแล้ว ส่วนมิวนะครับก็ยังคงคิดว่าก็คงจะทำคลิปแหละแต่ว่า อย่างที่รู้กันครับนึกอยากจะทำก็ทำนะครับถ้ายังไม่มีอารมณ์อยากทำก็ยังไม่ทำนะครับ อย่างนี้การทำช่องของผมผมบอกแล้วนะครับ คือผมไม่ได้เจาะจงเกมใดเกมหนึ่งนะครับผมก็ทำผมไปเรื่อยนะครับอยากทำเกมไหนผมก็ทำนะครับส่วนกลุ่มนะครับ พูดถึงกลุ่มดีกว่า กลุ่มที่จะ สร้างสองกลุ่มเนี้ยอ่าสร้างแล้วนะครับ แล้วก็ แอดมาที่ LINE GamewaWa นะครับ อ่า G A M E W A W A นะครับใช้ W นะครับ ก็เป็นชื่อ LINE GamewaWa นะครับเดี๋ยว เอาไว้อ่าเดี๋ยวลงลงไว้ใต้คลิปด้วยนะครับว่าชื่อไลน์อะไรแล้วก็เวลาแอดเข้ามาจะเข้ากลุ่มไหนก็พิมพ์มานะครับถ้าเข้ามิวก็พิมพ์ เอ็ม ยู มานะครับถ้าเข้า Mobile Legends ก็ เอ็ม แอล นะครับแล้วก็ห้ามแอดคนอื่นโดยที่ไม่ได้ผ่านผมนะครับถ้าเกิดสมมติผมแอดให้แล้วไปแอดเพื่อนเข้ามาโดยที่เพื่อนเพื่อนคุณยังไม่ได้แอดผมมาเนี่ยผมแบนออกจากกลุ่มทั้งคู่นะครับ กลุ่มนี้ กลุ่มสองกลุ่มนี้ไม่ไว้มีเพื่ออะไรว่าก็คุยกันขำๆนะครับไว้เล่นเกมไว้อะไรกันครับไม่ได้ ใครจะเข้ามาซื้อขายก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าเข้ามาโกงผมก็แบนออกแค่นั้นเองครับเอาไว้ ส่วนเรื่องที่แบบว่าเอ้ยถ้าแอดพี่มาแล้วตอบคำถามถามคำถามเกี่ยวกับมิวหรือ Mobile Legends หรืออะไร ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมกับทุกๆครั้งที่เคยบอกกันก็คือ อ่าว่างก็จะตอบครับ ไม่ใช่แบบว่าส่งมาแล้วต้องการคำตอบเลยนะครับหนึ่งคือผมไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะครับ คุณไม่ได้จ้างผมนะครับ ผมก็มีการมีงานทำอันนี้ต้องต้องต้องบอกกันตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็มีการมีงานทำนะครับ แล้วก็ ก็ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนิดนึงครับ บางทีเล่นเกมก็ไม่ได้อยากตอบคำถามอะไรใครนะครับ ก็เล่นเกมเสร็จก็ว่างอยากตอบก็ตอบนะครับ อ่า แล้วก็นี่แหละ อย่างที่เห็นนะครับ เราก็ จะได้มีกลุ่มไว้เล่นเกมนั่นแหละ จริงๆอ่ะ เอ็ม แอล เนี่ยอ่า Mobile Legends เนี่ยตั้งใจจะทำเป็นกลุ่มๆย่อยเพื่อจะว่าคอคุยกันในเกมเลยอะไรเงี้ย ผมว่าคงสนุกอ่ะเออคงสนุกอ่ะ ไว้คอเล่นกันในเกม เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างทุกวันนี้ที่ add add เข้ามาในเกมอ่ะ บางคนก็ rank ไม่ถึงบ้าง บางคนอาจะชวนไปเล่นโหมดจับคู่ ถามว่าโหมดจับคู่ คือคือถ้าคนเล่น rank ไปถึง rank สูงๆแล้วนะครับ แล้วพอไปเล่นโหมดจับคู่จะรู้สึกไม่มันเลยนะครับ ถ้าอยู่กับทีมที่แบบว่าเล่นไม่ค่อยเป็น หรือว่าบางคนเล่นไม่เป็นเลย เพราะว่า โหมดจับคู่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับโหมดทดลองของของของคนเล่นใหม่มากกว่าครับ พอไปเล่นกับเขาแล้วมันจะไม่สนุกอะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนมิวเนี่ย อ่า ตอนนี้มิว จริงๆ ไอ ดี ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้ว ขายขายไปแล้วก็อย่างที่รู้ครับ แต่ก็ก็ยังมี ไอ ดี อัดคลิปอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรับอัดคลิป อ่า จะเรียกว่ารับอัดคลิป คือจะอัดคลิปของคนที่เขาอยากให้อัดอะที่เขามาจะให้รีวิวตัวหรืออะไรพวกเนี้ย อ่า ก็จะอัดให้ครับ ถ้าว่างนะ <laughs> ถ้าว่าง ผมว่าหลายๆคนน่ะ ส่งข้อความส่ง ไอ ดี ส่งอะไรมาให้เยอะเลยแหละ แต่ว่าพี่ว่าแม่งไม่อ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะครับ ก็ยังย้อนกลับไปคำเดิมว่าเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำช่วงไหนไม่อยากทำอะไรก็เนี่ยช่วงนี้บ้า Mobile Legends ก็อัดแต่คลิป Mobile Legends อัดแต่คลิป Mobile Legends ทั้งๆที่มีเกมอื่นเข้ามาใหม่อีกเพียบเลยที่อยากจะเล่นนะ แต่ก็ยังคั่งอยู่กับ Mobile Legends เพราะว่าอย่างเดือนหน้านะครับอ่ะเดือนไม่ใช่เดือนหน้าเดือนนี้ครับ Lineage นะครับ Lineage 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 นะครับ ก็จะเข้ามาแล้วครับ อาจจะเข้ามาเดือนนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าคนเล่นเคยเล่นใน พี ซี ก็โอ้แน่นอนครับ เกมนี้แม่งยิ่งใหญ่อยู่ครับ เออ อ่ะก็คงจะแค่นี้แหละครับ คงจะแค่นี้แหละ ก็ ไลน์นะครับ เกมวาว่านะครับ เกมวาว่า G A M E W A W A นะครับ คงคงจะมีแค่นี้แล้วก็ ข้อข้อตกลงอย่างที่บอกนะครับ ห้าม add เองนะครับ ห้าม add คนเข้ามากลุ่มเองนะครับ ถ้า add ผมแบนทันทีนะครับ ผมไม่สนใจด้วยนะครับว่ามันจะเป็นเพื่อนจะเป็น พี่น้องจะเป็นผัวเมียอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ add เข้ามาที่ ไอ ดี เกมวาว่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ add เข้ากลุ่มให้เองนะครับ อันนี้ขอนะครับ เพราะว่าระบบไลน์เนี่ยมัน ที่ถามน้องมาเขาบอกว่ามันสามารถ add ใครเข้ามาก็ได้ อันนี้ก็เลยตั้งเป็นกฎของเรานะครับ ว่าถ้า add กันมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยที่พี่ไม่ได้ add เข้ามาเอง พี่ก็จะแบนทั้งคน add นะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ด้วย ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้ละกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ เออ ฝากฝากไลค์ฝากแชร์ทำไมวะ เออ ฝากไลค์ฝากแชร์ก็ได้ หรือไม่ไม่ไลค์ไม่แชร์ก็ได้ แล้วแต่พวกมึงอะอะเออ เพราะเวลากูทำอะไรก็แล้วแต่กูเหมือนกัน <laughs> เออ นี่มึงจะไลค์จะแชร์ก็แล้วแต่พวกมึงอะเออ คือถ้ามึงไลค์มึงแชร์ก็มีคนเข้ามากลุ่มเยอะ ก็มีเพื่อนเล่นกันเยอะแค่นั้นเอง <laughs> โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ถ้ามีอะไรก็สอบถามในเพจได้นะครับ ทั้งสองเพจเลยแหละ แล้วเวลาจะถามเกี่ยวกับเกมมิวอ่ะ เอ่อ เวลาจะถามเกี่ยวกับเกมมิวอ่ะ ก็ขอให้เป็นใต้คลิปมิวนะ Mobile Legends ก็ใต้คลิป Mobile Legends เพราะว่าระบบ อ่า ระบบช่องนะครับ มันแจ้งเตือนอยู่แล้วครับ มันแจ้งเตือนทุกคลิปแหละ แล้วก็มันก็จะ มันก็จะไล่ลำดับว่า อ่า ข้อความไหนเข้ามาล่าสุดอยู่แล้วครับ มันเห็นอยู่แล้วแหละ สุดแล้วอยู่ที่ว่าจะเข้าว่างเข้าไปตอบหรือไม่ตอบแค่นั้นเอง โอเคครับ สวัสดีครับ